รถซื้อแกง
ซื้อแกงจะไปแลกได้ไงของพี่แค่มาใส่รอพี่มึง
อันนี้น้ำมีเนาะ
ปะซีปะเซ
อะไรนะ
อันนี้เรา รู้อยากถึงน้องเนี่ย เขามีเสื้อแบบนี้ใส่กันอ่ะ
อะไรอ่ะ
เบสออนอ่ะ
มันมันนิ่มอ่ะดู
อ๋อข้างล่างไม่สุก
ละมุนนี
เอากินได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันร้อนนะ
ละมุนนี ไหนใส่กินแล้วนะ แล้วปากยังไงด้วยคะ
Le gusta pelear de pie duro a la pared.
อร่อยเวอร์ค่ะ
เนี่ย ชื่อเพลงในยุคเก้าศูนย์นักข่าวก็คงจะฟังเหมือนกัน คีโมโตโมโน คีโมโนคี
ลมพัดไปเตชะโอไหลโยกมาโยกไป
เพลงอะไรนักข่าว บนใบหน้า
กูบอกให้มึงพอไง
ไม่รู้อ่ะแต่จำตรงที่โมโนโมโน อืม
อร่อย
ไม่ใช่มันเคยอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยจริง
นี่มันแดง
อืม
พี่แจน้อยพี่แจน้อยนี่ เด้งเด้ง
ยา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 
หน่อย
พี่โตไม่ดูไม่ดู
รักใคร
รักผัว
รักใคร
รักผัว
รักใคร รักใคร
รักผัว
พุทราดองสามอัน
พูดได้เขาใส่ได้จิ้มไม่เหรอ
รุดออกมาอีก
อะไรไม่เป็นไรเขาอ่ะ
รีบพูด
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมากิน
ไม่ได้หมดละ
ขึ้นเรือไหมเนี่ย นี่ เสื้อที่ซื้อตลาดมานั่นน่ะ เออแล้วเอาไปปั่นร้อนอ่ะ
กูพามาหาหมอเนี่ย
เปียก มึงพากูมาหาคนตาบอด
โหดเลยอ่ะ จริง
คือไม่ได้มองเลยว่าตัวเราเราใหญ่ขึ้น
อืม ไม่ผมซื้อของผม แล้วเอาไปปั่น แหงแล้วไปอบร้อนอ่ะ สีสีดำมันสีแดงเนี้ย รู้ว่ากูคิดไปเองไม่ใช่หรอกโหดจริง ถ้าพวกนี้กูใส่มาหา เออเดี๋ยวลองดู
พี่ตั้มครับ ได้แค่ลูกเดียวค่ะ ไม่ใช่เออขนาดเด็กว่ายังอยากจะตักให้เลยมันแข็งมาก
นักข่าว
อืม
นักข่าว
แข็งชอบจริง
ไปตักให้หน่อยไป
อืมเอาเอาเอาอะไรเอาอีกเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ตักเอง
ฮะ
ไม่ต้อง
อะไร ไม่ใช่ตักไม่ได้
เออ หนู รักใคร
รักผัวค่ะ รักผัวค่ะ
มาไม่มีกระเป๋า แล้วบอกบอกบอกขอโทษนะคะบอกหัวเราะไปแล้วค่ะ ไม่มีกระเป๋า ซื้อกางเกงมาไม่มีกระเป๋า ไม่ได้ดูไง
มีของใหม่ๆมั้ง ไปแอบมอง
กิน
ก็แข็ง วาว ก็แข็งอยู่นะแต่ไม่เท่าของผัว
อะไรกลับก็ไม่เป็นไรไม่ยอม
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
ถูกอ่ะ
ส้มตำไม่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 เป็นไรหรอก
ตีนไก่อร่อยมากเลยค่ะ
ยำอ่ะมีมาใหม่
อย่างเดียวเนี่ย
พอตักไอติมร้านนี้เหมือนได้ออกกำลังกาย
อุ้ยแต่แต่อันนี้แข็งอันเนี้ย
อุ้ย
อันนี้แข็งจริง
ไม่ใช่ช็อกโกแลตแข็งกว่าเนาะ
อาจจะแข็งกว่าของพี่ตั้มก็ได้
ยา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 
เออเรนโบว์มันแบบนิ่มๆไง แย่เหมือนกันค่ะ
อันนี้กินเละๆอร่อยเนาะ
โอ้ยนั่นยังไม่เละดีเอาออกมาก่อน
ไม่ไม่เอาเล็กๆมาหน่อยเอาแต่ของใหญ่มา
อร่อยมากแบบไหน อร่อยมาก อร่อยมาก signature เขาจริงนะ
โดด ช่วงมันมีไข่เยี่ยวม้า
แก้หอมนะ ตักเลย มีกุญแจไหม
ไม่มี มั่นใจใช้เลโซน่าค่ะ
งดงาม มีขนาดแตกต่างกัน มีความเป็นอยู่สะดวกสบาย
มันน้ำจิ้มมันไม่อร่อยอ่ะแม่กินน้ำจิ้มไม่ค่อยเป็นเนี่ย แม่พี่ยายเหมือนที่สองได้ส่งเลย คนต้องวางให้จิ้มแล้วอ่ะ คนต้องชิม อร่อยมากไหมลูกอร่อยมากอร่อยมาก
กลับไม่ได้พักอ่ะ
สองลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
สองลูกคนลองชิม
ไม่เป็นไรค่ะนี่นี่นี่
เออเออ เออเออเออ มันก็ทำได้อะ
จ้างขึ้นลงก็ได้นะ
เลิกรถ
พูดจับผ้าเอาไม่ได้ พูดจับผ้าไม่ได้นะคะออกสื่อไม่ได้นะลูกดูอยู่ เขายังด่าเลยเซ็นเซอร์เลยนะเขายังด่าเขายังด่าลูกเขาว่าเลย ลูกก็บอกว่าผีผีพองด้วย
น้ำเปล่าไม่ได้เปิดนะคะ
ครับ
เขียว
เก็บแต่คนที่สวยที่สุดได้เลยค่ะ
อ่าดูคนไหนอ่ะคนคนสวยทุกอ่ะดูเก็บ ฮะ ไม่ใช่สวยทุกคนเลยอ่ะก็เอาเอาดับไปเลย